สวัสดีครับ ตองเรื่องน่าสดกับใบรับรองจากศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะ ตรวจเลือดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฟิสิกส์กับ เอช ไอ วี ปกติดีนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันแล้วเนาะ อ่ะ คือเนี่ยตอนไปอ่านข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา มันก็ไม่ได้เก่าแก่อะไรมากมายเลย ในข่าวเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกรุงเทพมหานครเนี่ยพุ่งสูงขึ้นกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ราย ติดเชื้อใหม่เนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ราย แล้วผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยอยู่ในกลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่ โอ้โห ข้อมูลแน่นมากอะ แน่นสิคะ อ่านตั้งหลายรอบกว่าจะมาอัดคลิปให้ฟังได้เนี่ยนะ พี่ขอโฟกัสที่กลุ่มเยาวชนละกัน กลุ่มเยาวชนคือกลุ่มไหนเอ่ย ก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษานั่นเอง น้องคะ น้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะจ๊ะ ตื่นตื่นนะคะ พี่เข้าใจว่าน้องอยู่ในโลกสวยนะคะ ความรักเป็นสีชมพู แต่ว่าน้องอย่าลืมความจริงในเรื่องนี้ว่าน้องคือกลุ่มเสี่ยง ทำไมหนูถึงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะพี่ ก็เพราะว่ากลุ่มเยาวชนเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยใส่ถุงยางอนามัยเมื่อเมื่อมีเพศสัมพันธ์ไง โอเค เรารักกัน ฉันรักเธอ เธอรักฉัน อะไรประมาณนี้ ก็ น้ำตาตกในกันมาหลายคนแล้วจริงๆ พี่ก็เลยอยากจะมาเตือนน้องน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่พี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้น้องเนี่ยไปรังเกียจผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ เราสามารถกินข้าวดูหนังฟังเพลง คือเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ หรือเป็นอยู่กันฉันสามีภรรยาก็ยังได้นะ โดยที่เราไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วย ถ้าเกิดว่าเรารู้จักวิธีการป้องกันอย่างถูกวิธีนะครับ น้องบางคนอาจบอกว่า อุ๊ย ให้มีเพศสัมพันธ์กับผู้ติดเชื้อไม่เอาหรอกค่ะ หนูกลัว โอเคครับในตรรกะนี้พี่พอเข้าใจน้องได้นะครับ แต่พี่อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้น้องข้อหนึ่งว่า แล้วในชีวิตจริงเราจะรู้ได้ไงว่าใครมีเชื้อ เอช ไอ วี จริงไหมครับ มีเขามีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าผากเราว่า เอช ไอ วี หรือว่าผมเขาจะยาวเป็นเอลซ่า หรือว่าสีผิวเขาจะเปลี่ยนสีเขียวเป็นเดอะฮัก มันไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องป้องกันตัวเองทุกครั้ง ไม่ใช่เห็นว่าเขาหล่อเขาสวยแล้วน้องก็มีอะไรกันโดยที่ไม่ได้ป้องกัน ก็อย่างที่บอกนะครับว่าน้ำตาเช็ดหัวเข่ากันมาหลายคนแล้วจริงๆและสุดท้ายท้ายสุดนี้นะจ๊ะ พี่ก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงน้องๆที่อยากได้ถุงยางอนามัยใช้แต่ไม่กล้าไปซื้อว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เพียงแค่น้องมาทักพี่ใน Facebook ว่าพี่ทักมาใน inbox นะ ว่าพี่ตองครับผมอยากได้ผมอยากได้ถุงยางอนามัยไปใช้จังเลย พี่ก็จะประสานงานไปถึงทีมงานของเกม บี เค เค Thailand ให้เขาจัดส่งถุงยางอนามัยไปถึงไปให้น้องถึงบ้านเลยนะครับ ถุงยางอนามัยนี้ก็ได้มาจากการสนับสนุนของ
สำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นน้องก็อุ่นใจทุกครั้งที่ใช้ถุงยางอนามัยจาก เก บี เค ได้เลยนะจ๊ะ ถุงยางอนามัยที่จะส่งให้ไปก็ ขอแทรกนิดนึงนะครับ อาจจะส่งไปให้ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีโควต้า ร้อยถุง ห้าสิบถุงอะไรประมาณนี้ แต่จะพยายามส่งให้ถึงทุกคนนะครับ ถุงยางอนามัยที่จะส่งให้ไปก็มีตั้งแต่ไซส์ ห้าสิบ เอ่อ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ และเจลหล่อลื่นนะครับ อ่ะพี่ก็ขอฝากแง่คิดและก็สาระดีๆเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พี่พูดไปหรือยังว่าทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้ <laughs> เบลอๆนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย